สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าค่ะ ช่องรินสาวอุบลค่ะพี่น้อง มื้อนี้รินสาวอุบลจะพาไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง พาไปเก็บเห็ดนะคะ เห็นไหมนี่ เห็นตะกร้าไหม นี่เห็นกะต่ารินสาวอุบลมันนี่ จับสลากบ่ได้ดอก บุญหวยหันจับได้แต่ติบเข่าค่ะพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ว้าบ นี่ เก็บอยู่ไสบ่เก็บ เก็บอยู่โรงเห็ดเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บอยู่โรงเห็ดตัวเองนี่แหละค่ะ 2 วันแล้วเปิดอากาศได้แล้ว ลูกๆ เป็นยังไงลูกๆ ตอนนี้ก็เปิดโรงเรือนได้ประมาณ 15 นาทีแล้วพี่น้อง เบิ่งเห็ดตอสองพี่น้อง กำลังเริ่มจับเม็ดพี่น้อง กำลังเริ่มจับเม็ดแล้ว วันที่ 2 ก็อ่านอบไว้นะคะ โอ้ย ช่างแต่อันนั้นแล้ว เชื้อราขาวไงเนาะ อันนี้ชั้นล่างสิจับเม็ดก่อนพี่น้องเด้อ โอ้ย มันสิยุบบ่ยุบพี่น้อง เกิดเสยเลยแหม แต่ว่าก็สิบ่หลายเท่ารอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไร มาเก็บเอาเศษเก่าออกเด้อพี่น้อง เศษเก่าๆ เศษเก่าๆ ออก นี่กำลังจับเม็ดกันแซวเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกเห็ดเศษเก่าๆ ของเทื่อที่แล้ว เก็บออกให้หมด นี่ โอ้ย นี่พี่น้อง บานด้วยล่ะ เอาให้ผู้เฒ่าอะพี่น้อง ผู้เฒ่าเขาอยากกินเห็ดบาน คนแก่กำลังจับเม็ดพี่น้อง เห็นบ่นี่ เม็ดใหญ่อยู่เด้ มื้อนั้นซี้ไปนึกว่าสิยุบบ่ยุบพี่น้อง เออ มันแข็งแรงอีหลี นี่พี่น้องนี่ มื้อนั้นจ่งไว้ ว่าสิเก็บมันก็หมด มันดอกน้อยเนาะ ฉีดน้ำถืกก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ ฉีดน้ำโดนก็ไม่เป็นไรเลย นี่จ้ะพี่น้อง เก็บออกให้หมด น้ำใต้ชั้นก็มีพี่น้อง ใต้ชั้นก็มี ใต้ชั้นก็มีนะคะ นี่ก็มีดอกหนึ่ง เก็บไปให้ผู้เฒ่าป่นกันพี่น้อง ให้คนเฒ่าคนแก่กิน ได้บุญด้วยกัน เก็บออกไปหมดเลย เดี๋ยวชุดในจะขึ้น เดี๋ยวก็จะขึ้นแล้วเนี่ย กำลังจับเม็ดขึ้นมาแล้ว เนี่ยนึกว่าถืกน้ำฮดมื้อนั้น ก็ว่าสิยุบบ่ยุบ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ไข่ เบิ่ง เบิ่งไข่มันเบ้ย นี่พี่น้อง ไข่เห็ด เอ้ย เอ้ย เกือบส่ำกำปั้นเลยพี่น้อง ส่ำกำปั้นเลย โอ้ย นี่จับเม็ดได้เลยพี่น้อง กำลังจับเม็ดเยอะเลยจ้า เก็บออกให้หมด แล้วก็จะปิดไว้เหมือนเดิม เข้ามาแป๊บเดียวนะพี่น้องนะ เอาให้หมดเลย เดี๋ยวชุดใหม่จะขึ้นแล้ว มันจะขึ้นแล้ว กำลังจับเม็ดเลย เยอะได้น้อยก็ไม่รู้ โอ้ย โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้รินสาวอุบลมาที่กันนะคะ นี่สิพี่น้อง โอ้ย ได้พอได้ให้เพิ่นไปแจ่วให้ป่นนี่จ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นไปแจ่วอยู่ ให้ฝากผู้เฒ่า ฝากผู้เฒ่าจ้ะพี่น้อง รินสาวอุบลขอจบคลิปกันเท่านี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มาน้อยด้วย คอยขอบไม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ดงเห็ด